ฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Biz Connect ไม้เด็ดการตลาดนะคะ กับดิฉันกนกวรรณมณีแสงสาครค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่ครั้งที่แล้วนะคะ เราได้นำเสนอในเรื่องของกลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ ของมหกรรมยานยนต์นะคะ ของการจัดงาน Fast Auto Show Thailand สองพันสิบสาม นะคะ แล้วก็ล่าสุดนะคะเขาก็เตรียมพร้อมที่จะจัดงานขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจก็ห้ามพลาดนะคะ ไปกันได้นะคะที่ไบเทคบางนานะคะฮอลล์หนึ่งศูนย์หก ค่ะเอาละค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เรานะคะพูดถึงเรื่องมหกรรมยานยนต์ในครั้งที่แล้วกันไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะทอยจอยนะคะก็ยังคงมีเรื่องราวดีๆนะคะ ในส่วนของแฟชั่นเสื้อผ้านะคะของแบรนด์ดังระดับโลกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วย ว่าแต่จะเป็นของแบรนด์ไหนอะไรยังไง และเขาจะมีกลยุทธ์ทางการตลาดอย่างไรมาตีตลาดแล้วก็ทำการตลาดที่แบบขยายใหญ่ในธุรกิจบ้านเราจนเป็นที่แบบโอ้โห ชื่นชอบของเราแฟชั่นนิสต้ากันมากเลยทีเดียวนั้น เดี๋ยวสักครู่กลับมาพบกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ Biz Connect ไม้เด็ดการตลาดค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อสักครู่นะคะ เราได้เกริ่นกันไปนะคะ ว่าวันนี้ค่ะเรามีกลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ ของแฟชั่นเสื้อผ้าแบรนด์ดังระดับโลกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยแหมถ้าพูดถึงเรื่องของแฟชั่นเสื้อผ้าแล้วนะคะ หลายๆคนนะคะก็คงจะต้องคิดถึงเสื้อผ้าของยี่ห้อแบรนด์ดังนะคะ จากยุโรปนะคะหรือว่าอเมริกานะคะ และล่าสุดแบรนด์นี้นะคะ ที่ดิฉันตั้งใจจะเอาเรื่องของกลยุทธ์ทางการตลาดมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันก็คือแบรนด์ดังจากสวีเดนอย่าง H แอนด์ เอ็ม นั่นเองค่ะ แบรนด์นี้นี่โอ้โห ไม่เรียกว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนะคะแบรนด์ดังจากสวีเดนอย่าง H แอนด์ เอ็ม นี่นะคะเขาก็มีธุรกิจนะคะมีสาขาขยายไปทั่วโลกกว่า หนึ่งพันหกร้อย สาขาแล้วด้วยจากใน สามสิบสี่ ประเทศนะคะ และ H แอนด์ เอ็ม นี้นะคะก็บุกเข้ามาเปิด Flagship Store นะคะแห่งแรกในเมืองไทยที่ห้างพารากอนเนี่ยเมื่อเดือนกันยายนในปี สองพันสิบสอง ก็คือปีที่แล้วนั่นเองนะคะแหมเหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะดิฉันก็ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งที่ไปร่วมในงานฉลองเปิดตัวของแบรนด์ดังครั้งนี้ด้วยเรียกได้ว่าถล่มทลายแหมถ้าดูจากภาพนะคะ ก็คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าโอ้โห นี่เป็นงานเปิดตัวรอบสื่อแล้วก็สำหรับแขก วี ไอ พี หรือว่า guest ต่างๆ ที่มีดาราเซเลบริตี้ของไทยเนี่ยมากันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวเรียกได้ว่า H and M สาขาแรกนะคะที่พารากอนนี้เขามี สอง ชั้นค่ะ ก็โอ้โห คนดังมากันล้นหลาม แล้วก็เราคนวงการแฟชั่นเอ่ยดาราเอ่ยนี่มากันเพียบ คือพูดง่ายๆว่าช่วงนั้นนะคะ ใครที่เคยเห็นกระแสฮอตๆอย่างถือถุง Krispy Kreme นะคะ ถุงโดนัทแบรนด์ดังเนี่ยก็ต้องไม่พลาดด้วยเพราะว่าเราเราแฟชั่นวัยรุ่นนะคะ fashionista หลายๆคนเนี่ยก็ต้องโอ้โหไม่พลาดที่จะไปช็อปแบรนด์นี้นะคะ แล้วก็มาอัพโหลดผ่าน Facebook เอ่อผ่าน Instagram ว่าฉันเนี่ยโอ้โหไปช็อปเสื้อผ้าแบรนด์นี้กันแล้ว แล้วก็ถือถุงเดินกันโอ้โหจ้าละวัน แล้วก็คอลเลกชันในการเปิดตัวของเขานี่แต่ละคอลเลกชันใหม่ๆนี้นะคะก็สร้างกระแส Talk of the Town ได้เลยทีเดียว เพราะว่าทำให้ดาราหลายๆคนนะคะก็โอ้โหมาต่อแถวคิวกันนะคะเพื่อที่จะรอซื้อคอลเลกชันเครื่องประดับหรือว่าเสื้อผ้าต่างๆนะคะของแบรนด์นี้ตั้งแต่ห้างพารากอนยังไม่เปิดเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่ากลยุทธ์ทางการตลาดของแบรนด์ดัง H and M นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างกับไม้เด็ดการตลาดในวันนี้ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะทอยจอยค่ะ ก็มาบุกกันอยู่ที่โชว์รูมของแบรนด์ดังจากสวีเดนอย่าง H and M กันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่เก๋ด้วยค่ะต้องถามด้วยค่ะแหมวันนี้ถือได้ว่าเป็นการเปิดตัวคอลเลคชันใหม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ให้สื่อจากหลาย ๆ
ค่ะ
หัวเลยนะคะ ได้มาชมคอลเลคชันใหม่ ถามด้วยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะกับภาพรวมที่ผ่านๆมา
ก็ภาพรวมที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณลูกค้าคนไทยเป็นอย่างยิ่งหลังจากที่เราเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วเดือนกันยายนเนี่ยก็ทุกอย่างก็
ค่ะ
เหมือนฝันน่ะเออแบบว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะ launch collection ไหนลูกค้าก็ชอบมากแล้วเราก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากเราเปิดสาขาแรกที่สยามพารากอนแล้วเดือนกันยายนแล้วก็เดือนตุลาคมเปิดที่เดอะมอลล์บางกะปิ
ค่ะ อืม
แล้วก็เมื่อเดือน April ที่ผ่านมา
ค่ะ
เมษายนนะคะเราเปิดที่
ค่ะ
Terminal ยี่สิบเอ็ด
อา
แล้วก็ปลายปีนี้เดือนสิงหาเราจะเปิดที่ Central World ค่ะ
อา ถามพี่เก๋กันด้วยค่ะว่าขึ้นชื่อว่าเป็นแบรนด์
อืม
H and M เนี่ยหลายๆ คนคงจะทราบอยู่แล้วว่าเป็นแบรนด์ดังระดับโลก
ค่ะ
ปัจจุบันนี้แบรนด์นี้นี่มีการเติบโตหรือว่าขยายตัวในต่างประเทศกี่สาขาอะไรยังไงบ้างอะคะ
อืม จริงๆตอนนี้โดยทั้งหมดโดยรวมเนี่ยเรามีอยู่ประมาณ สองพัน แปดร้อยสาขา
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็ ในเมืองไทยเรามีสี่สาขา
อืม
นะคะซึ่งรวมของปีนี้ด้วย
ค่ะ
และเราก็ยังจะเปิด ในปีหน้าด้วยซึ่งเราก็มีแผนที่จะเปิด ไปในต่างจังหวัดก็มีในกรุงเทพก็จะเปิดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรา
ค่ะ
เราตั้งใจว่าจะไปในทุกๆที่ที่ลูกค้ามีความต้องการนะคะ
ค่ะ ถามพี่เก๋ด้วยค่ะว่าในฐานะที่เป็นผู้บริหารของแบรนด์นี้ คือเรื่องของตัวแบรนด์เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นที่ยอมรับอยู่แล้ว
อือหือ
จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของตัว Product สินค้าเสื้อผ้าแฟชั่น
อืม
เป็นยังไงบ้างคะของแบรนด์นี้
เอ่อของแบรนด์เราจริงๆแล้ว H and M เนี่ยเราต้องบอกว่า for everyone
อืม
นะคะแต่ว่าเราก็จะมีว่าเราก็จะมีเน้นสำหรับสุภาพสตรีในสำหรับสุภาพสตรีก็จะมีสำหรับ สุภาพสตรีที่ทำงาน
ค่ะ
หรือ หรือว่าสำหรับ basic ที่ใส่ได้ตลอดหรือว่าเทรนด์ที่เวลาไปงานหรือว่า teen age ก็มีและจริงๆแล้วเรามี plus size ด้วยสำหรับคุณแม่มือใหม่นะคะหรือที่กำลังจะเป็นคุณแม่สำหรับผู้ชายเราก็มี
อืม ค่ะ
basic มี modern คลาสสิกแล้วก็มี ล็อกที่สำออก ออกกำลัง
ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วเรามีคอลเลกชันที่เรา collaborate กับนักกีฬาก็มีปีนี้เราก็มี
อืม
Big Lane Bike ใช่ไหมแล้วก็มีเทนนิสแล้วก็มีเดวิดเบคแฮมนะคะเราก็ยังมีอยู่แล้วสำหรับ
โอ้โฮ
kids เราก็มีตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะเรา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 เชื่อว่า H and M เนี่ยต้องถ้าคุณมาที่ร้านเนี่ยทุกคนจะต้องได้ของกลับไปใช
ครบได้หมดเลย
่
คือง่ายๆ ยกตัวอย่างว่าเวลาเดินเข้าช็อปของแบรนด์
ค่ะ
H and M อย่างสาขาแรกสาขาหลักที่ใหญ่ๆ
จ้ะ
อย่างพารากอน คือเดินเข้าไปปุ๊บจะเจอทั้งแบบสำหรับโซนผู้หญิงวัยทำงานแฟชั่นผู้ชาย
ส่วนผู้ชายแล้ววัยรุ่นเราเรียกว่า
อืม
divided แล้วก็
ค่ะ เด็กๆด้วย
เด็กๆก็มีแล้วเด็กน้อยก็มีเด็กน้อยก็มีเด็กโตขึ้นมานิดก็มีนะคะ accessory มีหมดนะคะรองเท้าเสื้อกระเป๋าต่างหูกำไลมีทุกอย่างเลย
อืม ค่ะ ค่ะ ความแตกต่างของแบรนด์ H and M กับแบรนด์อื่นๆ หลายคนบอกว่าเป็นแบรนด์ที่แบบว่าดูเป็นแฟชั่นที่แบบว่าขึ้นรันเวย์ แต่ว่าราคานี่แบบโอ้โหเหมาะสม
อืม
ช่วยบอกกันนิดนึงค่ะว่าเป็นไงบ้าง
จริงๆแล้วอ่ะ H and M เนี่ย แฟชั่น quality แล้วก็
ค่ะ
best price นะคะเราทุกอย่างเนี่ยเรานึกถึงแฟชั่นเป็นอันดับแรก
อืม ค่ะ
ต่อมาเนี่ยแฟชั่นก็ต้อง quality ดีใช่ไหม quality ดีก็ต้อง best price สำหรับลูกค้า เพราะว่าทุกสิ่งคือเป็นต้องบอกตามตรงว่าเป็นการยากที่แบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเนี่ยที่จะรวมสามคอนเซปต์นี้เข้าด้วยกัน
อืม
ถูกไหมคะ
ค่ะ
คือบางที่ไม่มากก็น้อยไม่น้อยก็มากแต่เราเนี่ยพยายามที่จะ mix blend สามตัวนี้ให้เข้ากันได้แล้วลองคิดดูว่าเมื่อสามตัวนี้มันเข้ากันได้อะไรจะเกิดขึ้น
บ้างคะ
คอลเลกชันล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราจัด Open House สำหรับ Autumn Collection สองพันสิบสามนะคะซึ่งคอลเลกชันนี้เนี่ยในส่วนของเสื้อผ้าสุภาพสตรีจะเห็นว่าจะมีลักษณะของ tomboy
อืม
นิดๆแก่นแก้วนะคะแต่ว่าก็จะมีความหวานอยู่นะคะซึ่ง key piece หลักๆเนี่ยก็จะเป็น แจ็คเก็ตนะคะที่มีตัดพอดีตัวแต่ว่าก็เป็นเหลี่ยมๆ
อืม
แล้วก็มีกางเกงที่เสมือนคล้ายเลกกิ้ง
ค่ะ
แต่ว่าเป็นผ้าเจอร์ซี่ใช่ไหมใส่แล้วก็ดูเท่ แต่ว่าฉันเป็น tomboy หวานแหววเก๋ไก๋นะ ฉันไม่ได้ว่าห้าวสักขนาดนั้นแล้วอย่างที่พี่ใส่ตัวนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
key piece เหมือนกันเป็นเดรสที่มีปักเลื่อมอะไรเงี้ย
อืม
ใส่กับบูทใส่อะไรเงี้ยให้ดูหวานขึ้นมา สีจะเห็นว่าเป็นสีที่ใช้ประโยชน์ใช้สอยได้จริง คือโทนเทาขาวดำกากี เพราะว่าคุณสามารถใช้พวกนี้ได้ตลอดถูกไหมฮะ
ค่ะแล้วก็สามารถนำเอาไป adapt ได้ด้ว่ย
ใช ใช่ใช่
อ่าถามพี่เก๋กันด้วยค่ะว่าในส่วนของเสื้อผ้าของแบรนด์
อะไรเงี้ย
H and M เนี่ย ดีไซน์เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหลัก Key Point ที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบอยู่แล้ว
ค่ะ
การใช้ดีไซเนอร์ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง เห็นบอกว่ามีทั้งดีไซเนอร์ที่เป็นของ H and M เอง แล้วก็
ค่ะ
collaborate ด้วย
โอเค อันนี้เนี่ยคืออยากอยากบอกเลย เพราะว่าเป็นความภูมิใจของเราชาว
ค่ะ
H and M มาก คอลเลกชันนี้เนี่ย Autumn สองพันสิบสาม เนี่ยเราออกแบบโดยดีไซเนอร์ของ H and M ของเรา in-house designer ล้วนๆ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เรานำคอลเลกชันนี้เดินบนแคทวอล์กที่ Fashion Week ที่ปารีสเมื่อเดือน February เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อือหือ
นะคะแล้วก็ จะเห็นว่า ตัวคอลเลกชันนี้ก็จะมีป้ายบอกว่าเป็นคอลเลกชันจาก แฟชั่นโชว์ที่
ปารีส เลยอืม
Fashion Week ด้วย แล้วก็ ปกติแล้วเนี่ยเราก็ launch ทุกปีแหละ Autumn Collection Winter Summer แต่ปีนี้พิเศษ ซึ่ง เราต้องบอกว่าในส่วนของ Designer Collaboration เนี่ยเราก็ยังมีอยู่ทุกปี นะคะอันนี้คอลเลกชันนี้ไม่ได้ไม่ได้มาทดแทน Designer Collaboration แต่ คอลเลกชันนี้เนี่ยเราต้องการประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเราเนี่ยมีดีไซเนอร์ที่มีศักยภาพนะคะ
อื มแล้วก็ขึ้นถึงแบบ
ใช
Fashion Week เลย
่ใช่แล้วเดินบนแฟชั่นรันเวย์มาแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะอ่ะ งั้นถามด้วยค่ะว่าอย่างในส่วนของ Collaborate เองเนี่ยค่ะ ดีไซเนอร์
ค่ะ
ชั้นนำต่างๆ เป็นยังไงบ้างคะ เพราะว่าเห็นที่ผ่านมานี้ก็เป็นกระแส Talk of the Town ในเมืองไทยด้วยเหมือนกัน
อืม ก็ต้องบอกว่าผลตอบรับดีมาก ตั้งแต่ปีที่แล้วก็เรามีแอนนาเดลรุโซนะคะที่มี
ค่ะ
accessory ออกมาตอนเดือนตุลา
ค่ะ
ลูกค้าก็มาเข้าแถวรอซื้อกัน ซึ่งเราก็ต้องขอบคุณมากนะคะ
เหล่าแฟชั่นนิสต้า
ใช
เซเลบ่ดาราคนดังมาต่อคิวกันเลย
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็พอต่อมาเดือนพฤศจิกายนเราก็จะมีไมซองมาแตงมาเกียร่ามาใช่ไหมเรามีที่ผ่านมาลูกค้าก็มารอซื้อกัน
ค่ะ
เราก็ยินดียินดีเราก็ดีใจอีกใช่ไหมแล้วปีนี้ก็เพิ่งเมื่อวานมี announcement ออกมามี release ออกมา global release ออกมาว่า ปลายปีนี้เดือนพฤศจิกายนเราก็จะมี
ค่ะ
Isabel มา มาแรนต์ มารองที่จริงแล้วต้องออกชื่อเขา
อืม ค่ะ
เพราะเธอเป็นชาวฝรั่งเศสใช่ไหมคะ
อืม ก็เลยต้องออกเสียงให้มา
ให้ออกเสียงให้ถูกต้องนิดนึง
นิดนึงค่ะ อันนี้ก็คือจะมาร่วมดีไซน์เหมือนกัน
ใช่ หลังจากที่ Autumn Collection ก็จะเราก็จะมี Designer Collaboration
คือหลังจากคอลเลกชันนี้เดี๋ยวเตรียมรอชมผลงานของเธอ่ได้แน่ค่ะอ่าละค่ะ
ใช ใช่ค่ะ นะคะ
อ่างั้นท้ายนี้อยากให้พี่เก๋ค่ะช่วยสรุปไม้เด็ดการตลาดของแบรนด์ดัง H แอนด์ เอ็ม กันนิดนึงค่ะว่า
อ่า
ล่าสุดนี้หรือว่าต่อไปจากนี้นี่จะมีไม้เด็ดการตลาดยังไงที่ทำให้ลูกค้ากลุ่มแฟชั่นหรือว่าคนที่ชื่นชอบในการแต่งตัวเนี่ยจะแบบใช้แบรนด์ H แอนด์ เอ็ม มากขึ้น
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะตัว H แอนด์ เอ็ม เนี่ยของเราเนี่ยอย่างที่บอกไปเนี่ยหลักง่ายๆเลยนะคะคือทุกสิ่งอย่างเนี่ยเราเน้นแฟชั่น
อืม
เพราะเราเชื่อว่าแฟชั่นเนี่ยอยู่ได้ทุกที่ไปได้ทุกที่นะคะแล้วเราอย่างที่บอกก็คือเราเน้นคุณภาพของสินค้านะคะแล้วราคาเนี่ยลูกค้าต้องสามารถ
ฟอร์ดได้นะ
afford ได้ใช้ได้นะคะ
เอาละค่ะท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่เก๋ผู้บริหารของแบรนด์ดังอย่าง H แอนด์ เอ็ม ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะได้เห็นกลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ หรือว่าไม้เด็ดของแบรนด์ดังอย่าง H แอนด์ เอ็ม กันไปแล้ว เรียกได้ว่าสาวๆ หรือว่าหนุ่มๆนะคะที่ชื่นชอบแล้วก็รักในการแต่งตัวนะคะ เสื้อผ้า accessory ต่างๆของแบรนด์นี้ก็เรียกได้ว่าแหมหลายๆคนนะคะ ก็ไม่พลาดที่จะต้องไปช้อปปิ้งกันตลอดเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยถ้าพูดถึงเวลาที่เป็นราคาปกติแล้วเนี่ยก็ถ้าเทียบกับแบรนด์ดังๆต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้แบบถึงขนาดแบบแพงจนแบบ overprice เกินไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของวัตถุดิบ material ต่างๆ ที่เขานำมาใช้ในการตัดเย็บเนี่ยก็น่าสนใจเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อหนังกระเป๋าต่างๆนะคะ ก็แหมทำให้หลายๆคนเนี่ยอยากที่จะไปซื้อแล้วก็เอามาใช้แล้วก็ mix and match กับเสื้อผ้าต่างๆ ได้อย่างหลากหลายด้วย แล้วก็จุดเด่นของแบรนด์นี้นะคะ เขาบอกกันเลยค่ะว่าในเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่น่าสนใจแล้วก็สำคัญทีเดียวนะคะ ในการที่จะโปรโมทแบรนด์ก่อนที่จะมาเปิดตัวที่เป็น flagship store แห่งแรกของเมืองไทยอย่างที่พารากอนนะคะ เพราะว่าเขามีการใช้ Facebook ค่ะ หรือว่า Instagram เนี่ยโปรโมทสินค้าหรือว่าอัปเดตเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับแบรนด์เนี่ยให้หลายๆ คนได้ทราบก่อนแล้วด้วย แล้วก็ที่ผ่านๆมานะคะก็จะมีการทำแอปพลิเคชันนะคะผ่านมือถือไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iPhone นะคะให้สาวกคนรักแล้วก็ชื่นชอบแบรนด์ H แอนด์ เอ็ม เนี่ยนะคะอัปเดตคอลเลคชันใหม่ๆเนี่ยผ่านมือถือได้ด้วยแหมน่าสนใจเลยทีเดียว ความน่าสนใจไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะคะ ก็ยังมีเรื่องของเออการใช้ ดีไซเนอร์คนดังต่างๆนะคะ แล้วก็เอ่อเอาบกของนิตยสาร Vogue ของญี่ปุ่นอย่างแอนนาเดโรโซนะคะมาช่วยในการเอ่อออกแบบเครื่องประดับแฟชั่น แล้วก็เธอคนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นไอดอลของสาวชมพู่นะคะ ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยที่ ตื่นตาตื่นใจแล้วก็รอคอยที่จะซื้อ accessory ต่างๆ ในแต่ละคอลเลคชันที่เปิดตัวได้อย่างแปลกใหม่แล้วก็น่าสนใจในแต่ละรอบของเขา แล้วก็รวมไปถึงดีไซเนอร์ของ H and M เองนะคะ ที่ล่าสุดเนี่ยก็ออกแบบเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆเนี่ยขึ้นไปเดินบนแคทวอล์กรันเวย์ของ Fashion Week ที่ปารีสแล้วด้วยเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่ในระดับกลางๆ ไม่ใช่แบบระดับ high-end หรูหราแบบ Chanel หรือ Gucci เนี่ยแต่สามารถไปเดินแคทวอล์กในระดับแบบ Fashion Week ได้นี่ก็โอ้โหอลังการสุดยอดเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะ พูดถึงเรื่องของไม้เด็ดการตลาดของแบรนด์ H and M ไปแล้วนะคะ ท้ายนี้ก็อยากจะฝากถึงคุณผู้ชมแล้วก็หลายๆคนด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ ชื่นชอบแล้วก็อยากที่จะไปอัปเดตไปชมรถยนต์นะคะในงานมหกรรมยานยนต์อย่าง Fast Auto Show Thailand สองพันสิบสาม นะคะ พรุ่งนี้ค่ะเริ่มแล้วนะคะวันแรกในวันที่ สิบเจ็ด นี้นะคะ ก็ใครนะคะอยากที่จะไปชมนวัตกรรมใหม่ๆ ชมการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ของหลายๆค่ายนะคะ เพราะว่างานนี้เนี่ยเขามีรถยนต์กว่า สิบหก ค่ายแบรนด์ดังนะคะ ไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วย แล้วก็ยังมีแบบรถที่เป็นแบบ used car นะคะ หรือว่ารถมือสอง second hand นะคะ มาทำโปรโมชั่นทำแคมเปญต่างๆ อย่างหลากหลายเลยทีเดียว ใครที่สนใจก็สามารถไปชมกันได้นะคะ ที่ไบเทคบางนาค่ะ ที่ฮอลล์หนึ่งศูนย์หก แล้วก็ทาง Nation Channel ของเรานะคะ แล้วก็โต๊ะข่าวเศรษฐกิจนะคะ ก็จะไปเกาะติด แล้วก็รายงานสดๆนะคะ ผ่านทาง Nation Channel กันด้วยนะคะ ตั้งแต่ สิบโมงเช้ากันเลยทีเดียว ใครชื่นชอบ ใครสนใจอยากจะไปดูรถใหม่ๆ อยากจะไปอัปเดตนวัตกรรม อยากจะไปหาซื้อรถรุ่นใหม่ แล้วก็ดูว่ามีแคมเปญมี ราคาโปรโมชั่นอะไรที่น่าสนใจ อยากจะซื้อ accessory อะไรมาตกแต่งรถนะคะ แล้วก็ไปชมกันได้ฟรีนะคะ เพราะว่าไม่มีการเสียค่าบัตรผ่านประตูอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้ คูปองนะคะ ลุ้นโชคเพื่อที่จะได้ชิงทีวี แอล อี ดี สามสิบสอง นิ้วกันด้วย วันละ ห้า เครื่องกันเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ ใครสนใจก็ไปชมกันได้นะคะ เดินทางก็สะดวกขึ้นรถไฟฟ้าไปหรือว่าจะขับรถไปจอดง่ายนิดเดียวค่ะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะติดตามชมรายการ Biz Connect ของเราย้อนหลังนะคะ ก็สามารถ search หาคำว่า Nation Biz Connect กันได้นะคะ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube กันเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันและทีมงานคงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ส่วนคราวหน้านะคะ ก็ต้องห้ามพลาดว่าเราจะมีเรื่องราวอะไรดีๆ แล้วก็มีกลยุทธ์เคล็ดลับอะไรเด่นๆของธุรกิจแบรนด์ไหนที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันบ้างสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ